สวัสดีค่ะ ดิฉันอรพิน ภูนาสูง รองประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษและกรรมการผู้จัดการ บริษัทประชารัฐรักสามัคคีจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ความเป็นมาของการจัดตั้งโรงงานลูกชิ้นนะคะ โดยท่านกรรมการหอการค้าท่านวิทยาวิลารัตน์นะคะ แล้วก็ท่านดร.สมบัติธีรตระกูลชัยนะคะ ท่านเป็นแกนนำในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงโคจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เห็นจุดแข็งในการที่กลุ่มเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษของเราเนี่ยมีการเลี้ยงโคจำนวนมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการที่อยากจะให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนี่ยมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น มี อาชีพที่มั่นคง ผู้ใหญ่ทั้งสองท่าน ท่านก็เลยยินดีที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ให้ประสบผลสำเร็จทุกๆด้านให้ครบวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมการเลี้ยง ให้มีระบบมาตรฐานนำไปสู่ถึงการแปรรูปนะคะ จึงเกิดเรื่องของกระบวนการแปรรูปลูกชิ้นดอกลำดวน ลูกชิ้นดอกลำดวนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะนำเรื่องของวัตถุดิบที่จะเกิดจากการทำโรงเชือดนะคะ ที่เราบอกว่ามันไม่มีมูลค่าเพิ่ม ทำยังไงให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ก็คือเกิดเรื่องของลูกชิ้นดอกลำดวน ความตั้งใจอันดับหนึ่งคือเราอยากให้เกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น กระบวนการที่เรามีการส่งเสริมที่เราบอกว่าครบวงจรของเรา มีการเลี้ยง คอกที่มีมาตรฐานนะคะ มีระบบควบคุมการให้อาหาร ทำให้เนื้อที่ผ่านกระบวนการเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็อร่อยมีกลิ่นหอม ดอกลำดวนนี่คือเป็นชื่อต้นไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษเรามีความตั้งใจว่า แบรนด์ที่เราตั้งขึ้นเราอยากให้เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษเป็นสินค้าหนึ่งในของจังหวัดศรีสะเกษที่เราพยายาม จะพูดบอกว่า อะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษเราอยากเป็น ลูกชิ้นในตัวหนึ่งนะคะที่เป็นอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษเราจึงตั้งชื่อแบรนด์ว่า ลูกชิ้นดอกลำดวนค่ะ